กินมักไคร่เน่าแล้วก็เด้มักไคร่เน่าก็มักไคร่เน่ากินเป็นก็ครั้งแรกก็ตานาเอามาให้กะยายไม่รู้ยายก็รู้ว่าหมักไคร่เน่าคืออะไรไงตานาเอามาให้กิน,นก็เลยรู้จักเเห็นมันมันมีมะตูมเหรอมะตูมมันก็เปลือกแข็งอันนี้เปลือกนิ่ม มันใช้กันมากเลยมะตูมกับนี่นะแต่ก่อนนูนึกวก็มันคืออันเดียวกันไม่ใช่ตูมแข็งมากเลยมันอันนี้กินง่ายกว่าบักตูมมันต้องไปต้มเ๋อาบรอือมต้องไปต้มถ้าไม่ต้มมันก็แต่อันนี้อร่อยกับบอกตูมบกตูมมันหอมแต่อันนี้มันมันกินง่ายกว่ามันไม่เหนียวตูมมันเหนียวเหนียวตุ้ยๆเลยรแบบนั้น บางคนเขาก็เอาข้าวไปคุกใส่บกตูมกินทำไมก่อนไอที่เยเป็นคู่โอ้โหวันนี้เขาขายโมจิชินชิ้นะ<า>เอิร์นเย่้าไปอ่ะ ต้องดูในเพจก่อนวันไหนให้เขาลงก่อนให้ไปซื้อคืออะไรโมจิโมจิอยู่ที่ไหนเซเว่น <7 S 1> เหรอคนเดินอ๋อจะแปลกนะจะไม่เอามาขายเดี๋ยวมันจะมีมันยังมันยังมัหมนหนีอยู่อูนึง เอาฮัทล็อกให้เลยกินน้ำน้่น้ลูกินน้ำด้วยกินน้ำด้วย,มนนวย,มมไ,ยไม่งั้นแกแคลนแกแคลนไครหมายถึงใครจะไข่จะกล้าผสม <Okay. S 2> ยานี้ทำเรียวแล้วเดี๋ยวพูดไทยไม่ได้ก็ต้องหัดพูดไทยไทยกลางเห็นป่ะอืม,อม ใช่ใหญ่คือเขาอยู่ประเทศเราเหรอเขาเป็นคนเราบอ,อมเขาเป็นคนชายไหมเขาพูดกลางไม่ไม่ค่อยเนี้ไม่ค่อย,อย,ออยเ็นทำไมเขาไม่เปลี่ยนเมนูวะเขาทำแต่เมนูเดิมใครร้านเห็นบอกอเขาทำอยู่ประมาณกี่เมนูเนื้อ ผู้นี้ก็าทำห้าผู้นี้มีปลามีหมึกกุ้งมีเชลีกิ่เขามีเครื่องเขาเ่าไงเขาจะเปลี่ยนบ่อยเขาเครื่องเขาก็มีแล้่องนึงเขาเลยทําแบบแค่นี้นัแต่ว่าเขาก็ทาแต่อย่างนี้แหละบางครั้งเขาน่าจะทําผัดซีอิวเนาะไม่เขาไม่ทําตามสั่งไงเขาทำเป็แบบแต่กุ้งแต่กุ้งแต่ปลาอะไรของเขาแหละแบบนี้มันเก็บไว้ได้นานไงเหมือง ไม่เขาซื้อของทุกวันด้ววันนี้กุ้งใหญ่มากเลยเห็ขาลงนะอืมเขาลงวันหลายๆรอบอยู่ดุกครันงไงใหญ่เหตขาใหญ่ติดตามเขาแล้วไงบ้านเราเนี่ยเข้ามาแค่ครั้งเดียวแต่ว่าแถวบ้านด่านตลอดเวลาอ๋อป่ะใช่เขาส่งตลอดเวลาเลยอแถวบ้านเขาเนี่ยบ้านด่านเฉลือดเลยมันไกลเนาะมันก็เลยมาบ่อยไม่ได้ใช่เเข้าครังดียว 电梯。